สวัสดีครับ Inner Team Thailand ครับ วันนี้เรามาพูดถึงสายรีโมทนะครับ ที่ทำให้ปรีเนี่ย มีอาการไฟรั่วนะครับ มันรั่วยังไง บางทีมันไม่ได้เกิดจากนะครับ ภาคไฟที่ไฟบวกไฟลบไม่พออย่างเดียว รีโมทไม่พอก็เป็นได้ครับ เพราะว่าผมเจอหลายอาการว่ารีโมท ไม่พอ นะครับ แล้วก็เกิดอาการคือไฟรั่ว นะครับ มันไม่เสียนะครับ มันรั่ว คราวนี้ผมจะมาบอกอย่างหนึ่งครับ ทริคอย่างหนึ่งคือ เห็นอะไรไหมครับ นี่คือสายรีโมทของแต่ละตัวครับ sub box ขับกลาง แล้วก็ปรีนะครับ นี่ครับ ปรี นะครับ แล้วเราทำไมถึงจะต้องใช้สาย วายเส้นใหญ่นะครับ สิบมิล ทำไมผมถึงไม่ใช้เป็นสายเล็กแล้ว วายเป็นเส้นเส้นเดียวนะครับ ในระบบไม่ว่าจะแบบอยู่ในบ้านก็ตามนะครับ หรืออยู่ใน รถยนต์เราก็ตามนะครับ เราควรต้องคำนึงถึงสายสัญญาณรีโมทในการ on สังเกตครับ รถบางคันจะมีการปกปัก เปิดปุ๊บ หรือปิดสวิตช์มีอาการแย่งไฟกันกินนะครับ นั่นหมายถึงว่าสมมุติว่าไอ้ตัวนี้คือปั๊มแรงๆเลย สมมุติพันวัตต์ ไอ้ตรงนี้สามร้อย ไอ้ตัวนี้หนึ่งร้อยนะครับ เวลาเราจ่ายน้ำเข้าไป หรือมีคนเปิดน้ำใช้เนี่ย สมมติเปิดไอ้ตัวนี้ปึ้งขึ้นมาเนี่ย เปิดพร้อมๆกันเนี่ย ไอ้ตัวปั๊มที่พันวัตต์เนี่ย มันก็จะดึงน้ำจากแท้งอะไปได้เยอะกว่าพวกนี้ครับ แล้วพอมันเหลือแล้วจากไอ้พวกเนี้ย มันค่อยดึง แล้วพวกเนี้ยมันค่อยจ่ายตามเป็นจังหวะจังหวะไป ตามกำลังวัตต์ไป นะครับ แล้วแต่ว่าทำไมเราเอ่อผมต้องพูดงี้ แล้วเราจะแก้ยังไง ในเมื่อเราอยากได้ใช้ไอ้พันวัตต์สามร้อยหนึ่งร้อยเหมือนเดิมเนี่ย เราก็เพิ่มขนาดสายเมนให้มันใหญ่ขึ้นนี่ครับ สมมติแท้งเท่าเดิมเลย สมมติหมื่นลิตร มีขนาด สองนิ้ว แต่คุณใช้ท่อวายหนึ่งนิ้วมาแล้วก็หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนึกออกไหมหนึ่งนิ้วสามนิ้วพร้อมกันเนี่ยมันจะพอไหม คุณอาจจะต้องวาย สามนิ้วหรือห้านิ้วด้วยซ้ำไปเป็นทวีคูณมัน หรือ ช่องมันสองนิ้วเต็มๆเลย มันถึงจะโฟน้ำได้ดีกว่า นะครับ นี่คือเหตุผลเลยว่าทำไมบางทีเกิดอาการคือปรีไฟไม่พอบางคนบอกพี่ผมต่อเข้า on จากตัวนี้เลยเนี่ย ปึ้ง เนี่ย on เนี่ยไอ้นี่ก็ on ได้ครับเนี่ย เห็นไหมไอ้นี่ก็ on ได้ครับ เนี่ย เนี่ย on แล้วอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ก็ on ได้ครับ ผมถึงเอ่อปีที่ผมใช้ไม่เคยเกิดไฟรั่วนะครับ เพราะว่าเราคำนึงถึงแหล่งที่มันจะต้องจ่ายด้วยครับ ไม่ใช่อยู่ๆว่าเอาสายเท่าเนี่ยหนึ่งเส้น แล้วก็ไปแชร์ให้มัน สามเส้นอย่างเงี้ยให้ตายก็ไม่พอครับ ใครบอกว่ากินกระแสน้อย ผมบอกไม่จริงครับ ปีผมกินกระแสเนี่ย รีโมทเนี่ย ผมว่าต้องมี ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แน่นอน แล้วถามว่าไอ้สายเส้นแค่นี้พอเหรอ ยิ่งยาวก็ยิ่ง drop นะครับ มันควรจะต้องเป็นสายแบบขี้เหร่ผมพูดตรงๆนะ ผมเดินจากแบตเตอรี่เนี่ยสิบมิลแล้วครับสิบย้ำว่าสิบมิลแล้วครับไอ้อย่างเงี้ยขี้เหร่เลยครับเนี่ยสิบมิลแล้ว พอสิบมิลเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ค่อยจัมวายหรือจะเข้าสายเอ่อหรือจะเข้า รีเลย์ก็ได้ นะครับจะค่อยแชร์ไปแบ่งมันอีกทีนึงแต่ไม่ใช่แบบมาสายเท่าเดิมแค่นี้แล้วก็ไปแบ่งแยกสี่ห้าเส้นครับเท่าไหร่ก็พังครับซ่อมวันนี้อีกอีกสามเดือนก็พังซ่อมสิบครั้งมันก็พังสิบครั้งมันก็จะพังวนเวียนอยู่ครับถ้ามันเราไม่แก้มันนะ นะครับอันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับว่าสำหรับท่านที่ใช้สายรีโมทเส้นขนาดนี้แล้ววายเท่าๆกันครับ เท่าไหร่ก็พัง ปีตัวไหนพังไม่พังไม่รู้แต่ของผมพังผมพูดได้เลย ทุกอย่างมันมันต้องการพลังงานที่เยอะๆรถแรงยังต้องการน้ำมันอากาศที่เยอะขึ้นเลยครับและอย่างไอ้พวกเนี้ย พื้นปีตัวเดิมใช้ มีมีไฟเลี้ยงอยู่สองโวลต์สามโวลต์คุณอยากเปลี่ยนปีที่มีไฟเลี้ยงแบบสิบสองโวลต์สิบสามโวลต์หรือเอาเอาพุตแบบ เออผมพูดผิดนะครับเอาพุตสิบสอง สิบสามโวลต์ไฟเลี้ยงยี่สิบโวลต์อย่างเงี้ย กับไฟเลี้ยงในวงจรสิบสองโวลต์สิบสามโวลต์ เอาพุตออกอยู่สองโวลต์อย่างเงี้ย พอเหรอ ไอ้ไก่สายแค่นี้นะ นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ พัง ก็ส่งมาซ่อมได้ครับแต่แค่ว่ามันไม่ใช่แบบเอ้ยเดี๋ยวพังอีกแล้วเดี๋ยวพังนะทำไมคนอื่นไม่พังทำไมคุณพังอ่ะคิดอย่างนี้ก่อนนะครับ อะไรก็ใหญ่กว่าเขาแล้วด้วยนะครับ ฝากนะครับสวัสดีครับ